วันนี้นะคะเราจะพูดถึงการพัฒนาคุณภาพทุเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องทราบก่อนนะคะว่าตอนนี้ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอยู่ในช่วงระยะไหน ทุเรียนสายพันธุ์หนักและทุเรียนสายพันธุ์เบานะคะ จากที่ได้สอบถามกับเกษตรกรในพื้นที่ทำให้ทราบมาว่ากำลังอยู่ในช่วงของการทำใบชุดที่ 3 ค่ะ ซึ่งเป็นระยะหางปลาค่ะ หลังจากที่ใบเริ่มแทงยอดออกมาประมาณ 1 สัปดาห์ ใบจะเริ่มใหญ่ขึ้น มีลักษณะคล้ายกับหางปลา หรือว่ามีรูปร่างคล้ายกับดาบค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดสภาพอากาศในตอนกลางคืนมีความชื้นสูง และตอนกลางวันมีอากาศร้อน ต้องระวังเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง และเพลี้ยหอยค่ะ เพราะว่าเพลี้ยเหล่านี้นะคะ จะดูดกินน้ำเลี้ยงที่ใบค่ะทำให้ใบแคระแกร็นและไม่เจริญเติบโตค่ะ ส่วนโรคนะคะในช่วงนี้ค่ะ มีฝนตกและความชื้นสูง ต้องระวังนะคะ โรครากเน่าโคนเน่าค่ะ โรคนี้นะคะส่งผลร้ายทำให้ทุเรียนอาจยืนต้นตายได้ และทั้งนี้นะคะก็ต้องระวังโรคใบติดและโรคใบจุดค่ะ เพราะว่าสามารถแพร่ระบาดได้นะคะ ทั้งใบอ่อนและใบแก่ทำให้ใบไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ส่งผลต่อการออกดอกของทุเรียนค่ะ การทำใบชุดที่ 3 ควรเลี้ยงใบให้เล็กกว่าใบชุดที่ 1 และชุดที่ 2 เนื่องจากต้องการให้ใบชุดนี้ช่วยเสริมการสะสมอาหารใต้ท้องกิ่ง เพื่อเตรียมการออกดอก หลังจากใบชุดที่ 3 เริ่มแตกยอดอ่อนจนถึงใบเพสลาด เพื่อให้ใบเข้าสีเร็วขึ้น และช่วยเพิ่มการสะสมธาตุอาหารให้พร้อมที่จะออกดอก ควรพ่นปุ๋ยทางใบ สูตร 15 30 15 หรือ 10 52 17 อัตรา 30-40 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตร อีก 2-3 ครั้ง ร่วมกับธาตุอาหารรอง เช่นแมกนีเซียม ในช่วงนี้หากสภาพอากาศในตอนกลางคืนมีความชื้น และในกลางวันมีอากาศร้อน เกษตรกรควรเตรียมรับมือกับเพลี้ยแป้ง และเพลี้ยหอย ซึ่งจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากบริเวณกิ่ง ช่อดอก ส่วนที่ถูกทำลายจะแคระแกรนไม่เจริญเติบโตต่อไป ทำให้คุณภาพของผลทุเรียนเสียและราคาตกต่ำ ควรพ่นยากำจัด เช่น อิมิดาโคลพริด หรือฟิโปนิล หากในช่วงนี้สภาพอากาศมีความชื้นสะสมสูง อาจเป็นสาเหตุให้เกิดเชื้อราในกลุ่มโรคใบติด และใบจุด ที่สร้างความเสียหายกับใบอ่อนและใบแก่ ทำให้ใบไม่สามารถสังเคราะห์แสง และสะสมอาหารได้อย่างเต็มที่ ส่งผลต่อการออกดอก ควรพ่นยาเพื่อป้องกันและกำจัด เช่น อะซอกซีสโตบิน สำหรับการให้น้ำในช่วงนี้ ควรให้น้ำแบบประทัง หรือแบบรักษาความชื้น ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพดินและสภาพอากาศค่ะ ช่วงนี้เจอเพลี้ยไฟกันบ้างหรือเปล่าคะ เจอแล้วทำอะไรกันบ้าง ถ้ายังไม่ได้ทำนะคะ วันนี้ค่ะ เราไปทำตามคลิปนี้ด้วยกันเลยค่ะ เพลี้ยไฟสามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อน มีแสงแดดจัด หรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน โดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก มีลำตัวยาวประมาณเพียง 1 มิลลิเมตรเท่านั้น ตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อน ตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบ หรือที่ยอดอ่อนและผลอ่อน ไข่ของเพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก ประมาณ 0.2 ถึง 0.3 มิลลิเมตรเท่านั้น ระยะไข่อยู่ที่ 2-4 วัน หลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อน มีสีขาว และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น ในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียน เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยง บริเวณเส้นกลางใบ ทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาล และใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอ ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรง ก็อาจทำให้ใบร่วงได้ ส่วนในระยะดอกอ่อนและดอกบานนั้น เราจะพบเพลี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอก ทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ และเกิดอาการดอกร่วง ในทุเรียนระยะหางแย้นั้น ดอกจะแสดงอาการไหม้ และในระยะผลอ่อน เราจะพบเพลี้ยไฟอยู่ตามซอกของหนามผลทุเรียน ทำให้หนามทุเรียนติดกัน เมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ หรือหนามติด ทำให้จำหน่ายไม่ได้ราคา การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟสามารถทำได้โดย หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุกๆ 3 วัน โดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อน ออกดอก และติดผลอ่อน ใช้ระบบสปริงเกอร์เหวี่ยงพ่นน้ำประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อวัน หรืออาจใช้เครื่องพ่น พ่นน้ำในฤดูแล้งให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่ม เพื่อช่วยลดปริมาณของเพลี้ยไฟให้อยู่ในระดับต่ำ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และจำเป็นต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ ควรใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ สลับกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น สไปนีโทแรม อัตรา 100 ถึง 150 ซีซี สลับกับอิมาเมกดินเบนโซเอต อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี สลับกับอะบาเมกติน อัตรา 100 ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตรค่ะ เพลี้ยแป้งตอนนี้นะคะ มีหลายคนกำลังพบอยู่เลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ เมื่อพบแล้วต้องรีบจัดการค่ะ เพลี้ยแป้งเป็นแมลงศัตรูที่สำคัญของทุเรียน มักจะระบาดทำความเสียหายแก่ผลทุเรียน ตั้งแต่ระยะที่ทุเรียนเริ่มติดผล จนกระทั่งผลโตเต็มที่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ด้วยการดูดกินน้ำเลี้ยงจากบริเวณกิ่ง ช่อดอก ผลอ่อน ผลแก่ โดยมีมดเป็นตัวช่วยคาบพาเพลี้ยแป้งไปยังส่วนต่างๆของต้นทุเรียน ทำให้ส่วนของต้นทุเรียนที่ถูกทำลายแคระแกรน นอกจากนี้มูลของเพลี้ยแป้งยังทำให้เกิดราดำเข้าทำลาย การทำลายทุเรียนในระยะผลเล็ก จะทำให้ผลทุเรียนแคระแกรนไม่เจริญเติบโต แต่สำหรับทุเรียนผลใหญ่ แม้จะไม่ทำให้เนื้อทุเรียนเสียหาย แต่ก็จะทำให้ทุเรียนเสียคุณภาพ ราคาตก เพลี้ยแป้งเพศเมีย มีขนาดลำตัวยาวประมาณ 3 มิลลิเมตร มีสีเหลืองอ่อนหรือชมพู มีลักษณะอ้วนสั้น มีผงสีขาวๆ คล้ายแป้งปกคลุมลำตัวอยู่ จะวางไข่เป็นกลุ่มประมาณ 100-200 ฟอง และสามารถวางไข่ได้ถึง 600-800 ฟอง ภายในเวลา 14 วัน และจะตายหลังจากวางไข่เสร็จ ตัวอ่อนของเพลี้ยแป้งจะมีสีเหลืองอ่อน ไม่มีผงสีขาวปกคลุม เพลี้ยแป้งสามารถขยายพันธุ์ได้ 2-3 รุ่นใน 1 ปี การป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้งสามารถทำได้โดย ถ้าหากพบเพลี้ยแป้งบนผลทุเรียนจำนวนน้อย อาจใช้น้ำพ่นให้เพลี้ยแป้งหลุดออกไป หรืออาจพ่นด้วยน้ำผสมไวท์ออยล์หรือปิโตรเลียมออยล์อัตรา 300 ถึง 400 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร ในกรณีที่มีการระบาดของเพลี้ยแป้งอย่างรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาได้ เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา 50 ถึง 100 กรัม หรือพิริมิฟอสเมทิน อัตรา 300 ถึง 400 ซีซี อย่างใดอย่างหนึ่ง ผสมร่วมกับปิโตรเลียมออยล์ อัตรา 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร เพลี้ยหอยก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูที่กวนใจเกษตรกรนะคะ ถ้ากำลังเจอเพลี้ยหอยอยู่ วันนี้ต้องรีบจัดการเลยนะคะ เพลี้ยหอยเป็นแมลงศัตรูทุเรียนอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถเข้าทำลายทั้งกิ่ง ใบ และผลทุเรียน โดยการดูดกินน้ำเลี้ยง ทำให้ใบทุเรียนมีรูปร่างผิดปกติ ใบสีเหลืองซีด แห้ง กิ่งและผลบิดเบี้ยว มีรูปร่างผิดปกติ และกิ่งทุเรียนแห้งตายได้ เพลี้ยหอยเป็นแมลงขนาดเล็ก ที่สามารถหลบซ่อนตามซอกของหนามทุเรียนได้ เพลี้ยหอยนั้นมีหลายชนิด เช่น เพลี้ยหอยเกล็ดทุเรียน เพลี้ยหอยทุเรียนรัสเซล เพลี้ยหอยเปลือกไม้ การป้องกันกำจัดนั้น สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่การวางแผนปลูกทุเรียน ไปจนถึงทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิต โดยมีวิธีการดังนี้ ขั้นตอนการเลือกใช้ต้นพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ให้คัดเลือกกิ่งพันธุ์ที่ปราศจากเพลี้ยหอย โดยให้ดูตามซอกใบ หนาม กิ่ง ตา กลีบเลี้ยง และยอดอ่อน ซึ่งมักเป็นแหล่งหลบซ่อนของเพลี้ยหอย ใช้ศัตรูธรรมชาติของเพลี้ยหอย ช่วยควบคุมเพลี้ยหอย เช่น ด้วงเต่าลาย แมลงปีกใสสีเขียว มวน ตัวห้ำ แมงมุม และแตนเบียนชนิดต่างๆ หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุเรียน ถ้าหากเริ่มพบการระบาดของเพลี้ยหอย ให้เด็ดใบ หรือตัดแต่งกิ่ง และยอดที่พบเพลี้ยหอย แล้วนำไปเผาทำลายทิ้ง รวมถึงกำจัดวัชพืชและพืชอื่น ๆ ที่เป็นแหล่งอาศัยของเพลี้ยหอย ในกรณีที่ตรวจพบการระบาดในระยะเริ่มต้น เราสามารถใช้ปิโตรเลียมออยล์อัตรา 500 ถึง 100 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร พ่นกำจัดเพลี้ยหอยได้อย่างปลอดภัย ส่วนถ้าหากเพลี้ยหอยระบาดรุนแรง เราอาจจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง โดยควรมีการสลับกลุ่มสารเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาของเพลี้ยหอย เช่น อิมิดาโคลพริด อัตรา 50 กรัม หรือไดโนทีฟูแรน อัตรา 200 กรัม หรือบูโพทีโฟแรน อัตรา 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร สำหรับเพลี้ยหอยในระยะตัวอ่อนนั้น เราสามารถใช้พิริมิฟอสเมทิน อัตรา 300 ถึง 400 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร ใช้ร่วมกับปิโตรเลียมออยล์อัตรา 200 ซีซี ความชื้นสูงแบบนี้โรครากเน่าโคนเน่าเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าเกิดแล้วจะต้องดูแลอย่างไร วันนี้ค่ะเรามีคำแนะนำมาฝากกันด้วยนะคะ โรครากเน่าโคนเน่า โรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากเชื้อรา มักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และความชื้นค่อนข้างสูง เกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณโคนต้นทุเรียน รากหรือใบทุเรียน หรืออาจจะติดไปที่ผลของทุเรียน หากพบอาการรากเน่าโคนเน่า บริเวณโคนต้น ให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคออกไปให้หมดจนถึงเนื้อไม้ โดยใช้มีด ขวาน หรือสิ่ว จากนั้นทารอยแผลด้วยเมนโคเซปร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา 200 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตร หรือเมทาเล็กซิล อัตรา 100 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตร ทาบริเวณแผลที่เป็นโรค หลังจากนั้นอีกประมาณ 15 วัน ให้ตรวจดูแผลที่ทาไว้ หากยังมีลักษณะฉ่ำน้ำ ให้ทำซ้ำอีกครั้งจนกว่าแผลจะแห้ง หรืออาจจะใช้เมนโคเซปร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา 200 กรัม ผสมน้ำ 2-3 ลิตร พ่นบริเวณแผลก็ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า โดยการฉีดสารฟอสฟอรัสแอซิดเข้าลำต้น ให้ผสมกับน้ำ หรือใช้ฟอสฟอริกแอซิด 10 ซีซี ต่อน้ำ 10 ซีซี ใส่กระบอกฉีดยา ขนาดความจุประมาณ 50 ซีซี และปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ใช้สว่านเจาะเปลือกลำต้น ให้สูงจากพื้นดินประมาณ 30-60 เซนติเมตร เจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อย ให้ลึกประมาณ 1.5 ถึง 2 นิ้ว ขนาดของรูเจาะต้องพอดีกับปลายกระบอกฉีด ขั้นตอนที่ 2 นำกระบอกฉีดยา อัดฉีดน้ำยาเข้าไปในลำต้นจนหมด ระวังอย่าให้น้ำไหลซึมออกมาภายนอก หลังจากนั้นใช้ปูนแดงอุดที่รอยเจาะ ปริมาณน้ำยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียน โดยถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุ 7-8 ปีไปแล้ว ให้ใช้น้ำยาประมาณ 1 กระบอกฉีดยา หลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิดไปแล้วประมาณ 1-2 เดือน อาการเน่าของเปลือกทุเรียนจะค่อยๆแห้งลง โดยสังเกตแผลที่เน่าจะเริ่มแตกระแหง ในกรณีที่ต้นเป็นโรครุนแรงมากๆ อาจจะใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้น ร่วมกับการทาแผลที่ลำต้นหรือโคน จะช่วยให้โรคหายได้เร็วขึ้นค่ะ โรคใบติดสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งใบอ่อนและใบแก่เลยค่ะ ต้องระวังกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดพบแล้วก็ต้องรีบจัดการแก้ไขด่วนค่ะ ในช่วงนี้หากเกษตรกรท่านไหนกำลังพบกับโรคใบติด ต้องบอกเลยค่ะ ว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายนิดเดียว ข้อที่ 1 ตั้งแต่เริ่มการปลูกทุเรียนไม่ควรปลูกให้ชิดกันเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ทรงพุ่มสัมผัสกันทำให้โรคใบติดระบาดและติดต่อกันได้ง่าย ข้อที่ 2 เมื่อพบลักษณะของโรคใบติดแล้ว ควรตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรค และนำไปเผาทำลาย และควรกำจัดวัชพืชในแปลงปลูก เพื่อลดความชื้นสะสมใต้ทรงพุ่ม ที่จะทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรค จนนำไปสู่การระบาดได้ค่ะ 3. สำหรับการใช้สารป้องกันกำจัดโรคใบติดนั้น เกษตรกรอาจใช้คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อัตรา 200-300 กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์อัตรา 300-400 กรัม หรือฟลูไตรอะฟอลอัตรา 200-400 ซีซี หรือไดปิโนโคนาโซล ร่วมกับโพพิคานาโซล อัตรา 200 ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นทุก 5-7 วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก 7-10 วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ โรคใบจุดเป็นแล้วก็หายได้ค่ะ ถ้าทำตามคำแนะนำนี้ค่ะ หากเกษตรกรท่านใดกำลังพบกับโรคใบจุด สามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ดังนี้เลยค่ะ คาเบนดาซิม อัตรา 200-300 ซีซี ร่วมกับเมนโคเซป อัตรา 500 กรัม หรือโพรคอรัส อัตรา 100 ซีซี หรือไดฟิโนโคนาโซล อัตรา 200-300 ซีซี ทั้งนี้นะคะ การใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นทุก 5-7 วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก 7-10 วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ